ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเครื่องยนต์พันหก
เครื่องพันหกรถเดินปกตินี่พัดลมคู่หน้าพัดลมแอร์ทำงานพัดลมหน้าทำงาน
ค่ะ
วาล์วน้ำเปิดปกติ
ว้าวนะเปิด
เกียร์เดินเรียบปกติรถพร้อมใช้
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
ไม่ใช่ราคาดาวนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิด ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย คุณมารับรถไปเลย
อ่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างใช้งานได้หมดครับรถขับปกติใครหาอยู่จัดเลยนะครับใครหาอยู่จัดเลยนะครับห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
ค่ะ ไฟเดิมโรงงาน
รถไม่มีชนแล้วสีเต็มสีไม่มีซีดสีไม่มีด่างสีเต็มกระจกเดิม เอ็ม จี บริษัท เอ็ม จี เขาเป็นคนผลิตไงเขาจะตีโลโก้ เอ็ม จี เห็นไหม
อ๋อไม่ถึงยี่ห้อนะคะ
อ่าไม่ใช่ยี่ห้อแบรนด์ เอ็ม จี รถ เอ็มจีนะ
อ่ายี่ห้อเอ็ม จี
เออเป็นโรงงานผลิต เอ็ม จี เห็นไหมทุกบาน
อ่า
นะครับจะมีหมดเนี่ย
ก็หมายความว่ากระจกนั้นก็เดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ
เริ่มแต่คืออย่างนี้รถรถราคาขนาดนี้ปีขนาดนี้ไม่ต้องซีเรียสแล้ว
ค่ะ
ซีเรียสคือหนึ่งเครื่องปกติไหมเกียร์เปลี่ยนปกติไหมรถขับได้ไหม
ค่ะ
นะครับรถพร้อมใช้ครับแจ้งอย่างนี้เลยว่ารถพร้อมใช้
อุ้ยพับได้ขนาดนี้ เฮ้ย แคมปิ้งแคมปิ้งเลยนะรถสำรองได้เลยนะ
เดี๋ยวผมนอนผมนอนได้เลยนะ เนี่ยนอนได้เลย
รถสำรองได้เลย
นี่นอนได้เลย
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
เป็นไง โอ้ แต่ตลาดนงตลาดนัดตัวนี้ที่เก็บของก็มีนะ
โอ้โห นี่ เฮ้ยตลาดนัดได้
ใช่
ตอนนี้ ตอนนี้ไปลงตลาดนัดได้เลยนะ คุณถอยรถเข้าไปคุณขายของในนี้เลย
เนี่ย ขายของได้เลย
อ่า
เสื้อผงเสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ยนะ
ใช่ไหมคะ อ่านี่
สำนงสำเนาครบเล่มมีนะ
ค่ะ
นี่ฮะห้าประตูแบบนี้เลย
ใช่
นะครับแล้วก็นั่งได้ห้าที่นั่งเกียร์ออโต้จอ Android รถพร้อมใช้
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ